จะมา review การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจริงๆคือ ทุกคนนะครับ เอาคลิปนี้ ถ้าใครมีรถของตัวเองนะก็เอาไป เปลี่ยนเองได้เลยนะครับผมนี้ก็ได้นะครับผม นะครับ ก็คือเป็นประแจเบอร์14นะครับผม แหวนนะครับแบบนี้เลยนะครับผม เบอร์17นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการขันน็อตกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ที่ผมเทเป็นเจ้า soilseven 4T นะกับ Scoopy นะ เพราะว่า ผมซื้อมา2ตัวนะ สวัสดีครับผมอยู่กับผมนะครับ A นะครับจากช่อง Nai A นะครับผมตอนนี้นะครับอยู่ในช่วงของ Nai A review นะครับผมแต่ว่าวันนี้เราไม่ได้มา review น้ำมันเครื่องหรืออะไรนะครับผมซึ่งคลิปที่แล้วผมได้พูดสรุปถึงเจ้าตัวน้ำมันเครื่อง soilseven 4T Scooter 09 นะครับอันนี้คือใช้มาแล้ว1เดือนนะแต่รอบนี้คือผม review การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องมาเยอะถือว่าเยอะเลยล่ะครับก็วันนี้จะมา review การเปลี่ยนน้ำมันเครื่องจริงๆคือทุกคนนะครับเอาคลิปนี้ถ้าใครมีรถของตัวเองนะก็เอาไปเปลี่ยนเองได้เลยนะครับหนึ่งนะครับเราก็ต้องแบบว่ามีทักษะนิดนึงนะครับเราก็ศึกษาเองได้นะครับถ้ารถของเราเราดูแลของเรานะเวลาเรามีเครื่องมือนะครับพร้อมก็สามารถที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองได้ผมจะยกตัวอย่างนะครับเป็นรถเจ้า scoopyi นะครับผมจะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องให้ดูแล้วก็จะบอกอย่างละเอียดนะครับว่าขั้นตอนเป็นยังไงแล้วการเปลี่ยนเป็นยังไงนะครับโอเคเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมว่าต้องเตรียมอะไรบ้างนะครับ นี่นะครับเราก็จะมาบอกถึงการเตรียมอุปกรณ์นะครับในการที่จะเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองนะครับที่บ้านนะครับอย่างแรกนะครับผมถ้าใครไม่มีประแจบล็อกเป็นประแจปากตายก็ได้หรือประแจแหวนนะครับผมเป็นตัวแบบนี้ก็ได้นะครับ ก็คือเป็นประแจเบอร์14นะครับผมซึ่งตอนแรกเลยนะเจ้า scoopyi นะครับผมที่ผมใช้อยู่นะมันเป็นหัวน็อตเบอร์14ครับผมใช้เบอร์14ตัวนี้นะครับหรือถ้าใคร มีเป็นแบบนี้นะครับนี่เป็นแบบประแจแหวนนะครับแบบนี้เลยนะครับเบอร์17นะครับผมซึ่งเมื่อก่อนมันเป็นเบอร์14ใช่ไหมแต่ว่าหัวมันเล็กไปครับมันเวลาขันเนี่ยแล้วมันรูดง่ายแล้วก็ไม่สามารถที่จะแบบว่าขันได้ เต็มมือเต็มแรงนะครับผมก็เลยเปลี่ยนนะครับ หัวนะจากเบอร์14นะครับ เป็นเนี่ยครับ อันนี้ผมจะเปลี่ยน เป็นเบอร์17นะครับผมซึ่งตอนนี้ scoopyi ของผมเนี่ยก็ใช้หัวน็อตเบอร์17อยู่แล้วแต่ว่าหัวตรงนี้นะครับไปหมดแล้วนะครับผมจะเปลี่ยนรอบนี้ก็คือจะเปลี่ยนหัวตัวนี้ใหม่เลยนะครับส่วนหัวเก่าเบอร์14นะครับผมทิ้งไปนานแล้วนะครับโอเคแล้ว ถ้าใครนะครับมีความพร้อมนะครับแนะนำเป็นแบบนี้ครับแต่ไม่ใช่แบบนี้ก็ได้นะเป็นประแจบล็อกนะครับผมถ้าใครยังใช้เบอร์14อยู่นะครับเนี่ยครับ ใช้เป็นหัวประแจบล็อกแบบนี้ดีกว่านะครับเบอร์14นะครับผม เพราะอะไรทำไมผมถึงแนะนำใช้เป็นแบบประแจบล็อกเบอร์14นะครับผมเพราะว่าใช้เป็นแบบประแจบล็อกเนี่ยมันจะไม่ค่อยรูดนะครับผม หัวไม่ค่อยเสียนะครับเวลาขัน นะครับเบอร์14นะครับแต่ถ้าใครเปลี่ยนหัวเป็นเบอร์17แล้วนะครับก็เป็นประแจบล็อกเบอร์17แบบนี้ก็ได้ แต่ว่าหัวที่ผมจะเปลี่ยนตอนนี้คือมันใช้มาระยะเวลา4ปีแล้วหัวมันรูดคือหัวไม่รูดหรอกแต่ว่าตรงหัวน็อตนะครับ มันเยินหมดแล้วผมก็เลยจะเปลี่ยนเป็นน็อตตัวใหม่นะครับวันนี้ผมก็เลยทำคลิปให้ดูเลยว่าถ้าเราจะเปลี่ยนเองเนี่ยเปลี่ยนน้ำมันเครื่องเองเนี่ยจะเป็น แบบไหนทำ ยากไหมง่ายไหมนะครับทุกคนสามารถทำได้ครับผมแม้แต่ผู้หญิงก็ทำได้นะ โอเคอันนี้ที่ผมแนะนำนะครับอีกอย่างหนึ่งนะครับที่เราควรมีนะครับผมก็คือ นี่ครับ คีมนะครับคีมในการจับเจ้าตัวสกรูหมุนเติม น้ำมันเครื่องนะครับที่เป็นพลาสติกดึงออกได้ง่ายๆนะครับผม และส่วนสำคัญที่ขาดไม่ได้เลยในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะครับก็คือนี่เลยครับผมก็คือตัวน้ำมันเครื่องนั่นเองนะครับที่เราจะต้องเปลี่ยนใส่เข้าไปในเจ้าตัวมอเตอร์ไซค์ที่เราใช้อยู่ณปัจจุบันนะครับผมถ้าใครมี CC ที่สูงนะเกิน 125 cc ขึ้นไปให้ใช้เป็นน้ำมันเครื่อง 1 ลิตรนะครับเท่าที่ผมศึกษามานะถ้าเป็นเครื่อง 110 หรือ 125 เนี่ยใช้ 0.8 ลิตรก็พอแล้วเพียงพอนะครับไม่ต้องเติมเกินไปมากกว่า 0.8 แล้วนะครับผมถ้าเจ้าตัวน้ำมันเครื่องนะครับมันมีวัดด้านข้างอย่างนี้นะครับผมถ้าเป็นตัว 1 ลิตรนะครับเราก็เหลือไว้สัก 0.2 นะครับผมไม่ต้องเติมหมดนะครับถ้าเครื่องเราไม่เกิน 125 โอเคครับก็เดี๋ยวเราไปเปลี่ยนกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวเรามาเริ่มการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองกันนะครับอันนี้คือจุก ใส่น้ำมันเครื่องนะครับผมจะใช้ครีมนะครับผมจริงๆมันต้องตัวใหญ่กว่านี้นะแต่ว่าที่บ้านผมเนี่ยมีตัวเล็กนะครับผมแต่ว่าสามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับเราใช้ครีมนะครับบิดนะครับ ตัวนี้ให้ออกนะ บิดตัวนี้ให้ออกก่อนนะครับผมก่อนเปลี่ยนน้ำมันเครื่องนะ นะครับ บิดออกมาแล้วนะครับผมอันนี้คือขั้นตอนแรกนะครับผม นี้ก็จะเป็นขั้นตอนที่2นะครับในการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองนะครับผม นี่ครับเห็นไหมครับตรงนี้ อันนี้นะครับคือจุก น้ำมันเครื่องนะครับผม น็อตน้ำมันเครื่องนะ ตัวนี้นะครับเป็นเบอร์17นะที่ผมจะเปลี่ยนหัวนะครับผมที่ผมบอกนะ เพราะว่าตัวเนี้ย หัวมันเยินหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะทำการแกะหรือว่าขันน็อตตัวนี้ออกนะครับผมโดยผมจะใช้ ประแจบล็อกเบอร์17นะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราจะเริ่มทำการขันน็อตกันเลยดีกว่านะครับเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา โอเคครับตอนนี้เราก็ทำการขันน็อต เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะ เบอร์17นะครับ อันนี้ผมถ่ายให้ดูทุกขั้นตอนเลยนะ เพื่อที่ทุกคนจะได้เอาไปเปลี่ยนกันได้นะครับ อันนี้ก็สำคัญเหมือนกันอย่าลืมนะถ้าใครนะครับเปลี่ยนเองนะครับผม แนะนำให้มีที่รอง หน่อยนะครับ โอเค ผมขันออกก่อนนะ โอเคครับตอนนี้นะครับก็ น้ำมันเครื่องออกมาแล้วนะ อันนี้คือหัว ที่ถอดออกมานะ เห็นไหมครับจะเห็นได้ว่าหัวเนี่ยมันเยินหมดแล้วนะมันเยินจนแบบว่า กลัวว่าถ้าถอดครั้งต่อไปเดี๋ยวกลัวมันจะ ถอดยากนะครับผม ขันออกยากนะผมก็เลยทำการเปลี่ยนนะครับผม นี่แกะของใหม่เลย นี่ครับ นี่ของใหม่นะเบิกศูนย์นะครับผมของแท้จากศูนย์แน่นอนนะตัวนี้ก็เบิกศูนย์นะ แต่ว่าหัวมันเยิน เลยว่าเอาตัวใหม่ใส่ดีกว่านะครับ เมื่อก่อนมันเป็นเบอร์14นะของ scoopyi นะครับแต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนเป็นเบอร์17นะ มันขันง่ายกว่าเพราะว่า หัวมันใหญ่กว่ามันก็มีพื้นที่ขันง่ายกว่านะครับผม ถ้าเปรียบกับเจ้าตัว Yamaha Mio นะครับเป็นเบอร์ 14 นะครับผม โอเคครับเดี๋ยวเราเอา น็อตตัวใหม่ตัวนี้ไปใส่แทนตัวนี้กันนะครับผม โอเค ผมลืมบอกไปว่าถ้าเราจะขันน็อตปิดจุดน้ำมันเครื่องนะไม่ต้องขันแน่นเกินนะเอาแบบแค่ตึงมือพอนะครับผมเพราะว่าถ้าแน่นเกินไปเนี่ยเวลาถอดครั้งต่อไปมันจะถอดยากนะเรา เมื่อปิดเรียบร้อยแล้วเราก็เอากลวยนะครับผมแล้วแต่นะเป็นกลวยแบบไหนนะ เอามาใส่แบบนี้นะครับผมหรือบางคนจะเทสดเลยก็ได้แล้วแต่นะแต่ผมใช้กลวยเพราะว่าไม่อยากจะเสียน้ำมันเครื่องนะ แล้วเราก็ เทน้ำมันเครื่องนะครับผมอันนี้ผมเทเป็นเจ้า soilseven 4T นะกับ Scoopy นะ เพราะว่าผมซื้อมา2ตัวนะคือซื้อมา2ขวดขวดหนึ่งใช้กับ mio MX 125นะครับแล้วอีกตัวหนึ่งก็ใช้กับตัว scoopyi นะครับผม เพราะมันถึงรอบเปลี่ยนพอดี น้ำมันเครื่องเก่าตัวนี้นะครับจะเป็นเจ้าตัว Hody Top Gun 4T นะครับผมที่ผมเคย review ไปนะของเจ้าตัว scoopyi นะนี่เลยผมก็เทให้หมดเลยนะครับตัว soilseven Scooter 09 ตัวนี้นะ จุกปิดนะ ที่เติม น้ำมันเครื่องปิดให้สนิทนะ ดันเข้าไปเลย แล้วก็บิด เอาให้ตึงมือพอ โอเค เรียบร้อย โอเคครับเดี๋ยวเรามาสตาร์ทเครื่อง อุ่นเครื่องกันดีกว่านะ ครับผมตอนนี้นะครับก็เป็นช่วงท้ายของคลิปแล้วนะ ก็อันนี้เป็นการถ่ายน้ำมันเครื่อง แบบง่ายๆนะครับถ้าใครมีรถของตัวเองนะครับที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับผม ก็ลองเอาไปประยุกต์ใช้หรือว่าปรับเปลี่ยนกับรถของคุณเองนะครับผมไม่รู้นะครับว่ารถของคุณจะเป็นรุ่นอะไรนะครับไม่ว่าจะเป็นยี่ห้อไหนนะ แต่ว่าหลักการการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องก็จะคล้ายๆกันอย่างที่ผมการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องด้วยตัวเองเหมือนกันนะครับผมซึ่งถ้าเรารู้ว่าการเปลี่ยนน้ำมันเครื่องของแต่ละรุ่นหรือแต่ละยี่ห้อเนี่ยมันก็เอามาประยุกต์ใช้ด้วยกันได้หมดก็ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมนะฮะ กดไลค์ผมหน่อยนะกดแชร์นะครับกด Subscribe นะครับเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปของ Nai A นะครับผม ยังไงวันนี้ Nai A ขอไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ